สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เว็บไซต์ดีๆกับ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูข้าวผัดอเมริกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำได้ไม่ยากค่ะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะจะมีไข่ไก่ค่ะ ลูกเกดหอมหัวใหญ่หั่นเต๋านะคะข้าวสวยค่ะ ซอสถั่วเหลืองพริกไทยป่น มะเขือเทศหั่นเต๋านะคะ อันนี้เราหั่นเฉพาะตัวที่เป็นเปลือกนะคะ ส่วนไส้เนี่ยควักทิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้ข้าวแฉะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ น้ำตาลทราย ถั่วลันเตา เกลือ เนยจืดหั่นเต๋า กระเทียมสับละเอียดนะคะ ตามด้วยแฮมค่ะ น่องไก่นะคะ และไส้กรอกค่ะ อย่างแรกที่ต้องทำนะคะก็คือนำเกลือนะคะมาหมักกับน่องไก่แบบนี้แต่นี้ถ้าคุณผู้ชมกังวลว่าน่องไก่ที่ทอดอาจจะไม่สุกนะคะ เราก็ จะบั้งไว้สักหน่อยนะคะ บั้งไว้แบบนี้นะคะ เวลาทอดเนี่ยไก่ก็จะสุกได้ง่ายนะคะ ทีนี้ก็ โรยเกลือนะคะ ไปที่ตัวเนื้อไก่ เพื่อที่เวลาทอดออกมาแล้วนะคะ ไก่ก็จะได้มีรสชาติด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะจืดอย่างเดียวนะคะแค่นี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปทอดส่วนผสมอื่นๆต่อไปค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะต้องมาทอดไข่ดาวนะคะทีนี้ เราก็จะมีอุปกรณ์ช่วยนะคะ ในการที่ทำให้ไข่เนี่ยอยู่รูปทรงที่สวยงามนะคะ เราก็จะใส่ลงไปมันเป็นพิมพ์ที่ใช้สำหรับการทอดไข่โดยเฉพาะนะคะ ใส่เนยจืดลงไปนะคะ ทีนี้ก็รอให้เนยละลายก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเนยก็ละลายดีแล้ว เราก็จะเทไข่ไก่ลงไปในพิมพ์นะคะ พยายามให้ไข่ไก่อยู่ตรงกลางนะคะ ไข่แดงจะได้สวยด้วยนะคะ ใช้ไฟไม่แรงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยไข่ก็จะปะทุเหมือนกับไข่ดาวบ้านเราทั่วไปนะคะนี้กับข้าวผัดอเมริกันเนี่ยเราจะต้องให้ไข่แดงเนี่ย สวยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทอดแฮมกันค่ะ ทอดพอให้แฮมเหลืองนิดหน่อยก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงกับสุกมากทีเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆแฮมอย่างเงี้ยก็คือสุกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเขานำไปต้มมาแล้วนะคะ เราก็ทอดให้มีสีที่สวยขึ้นนะคะ รวมถึงรสชาติก็จะอร่อยขึ้นด้วยนะคะ ทอดให้สีสวยเหลืองทองแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ ทีนี้ก็ใส่เนยเพิ่มไปนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนยเนี่ยเริ่มจะ ระเหยไปแล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ไส้กรอกนะคะ ใช้ตะหลิวนะคะ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไส้กรอกจะได้สุกทั่วชิ้นเลยนะคะ เติมเนยนะคะลงในกระทะ นี่ก็นำน่องไก่ลงไปทอดนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ทอดด้วยไฟปานกลางก็พอนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเนยก็จะไหม้นะคะ รวมถึงไก่ก็จะไม่สุกนะคะ หลังจากที่ทอดของอย่างอื่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาผัดข้าวกันนะคะ เริ่มจากการใส่เนยลงไปในกระทะนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดนะคะให้กระเทียมหอมนะคะ รวมถึงเนยเนี่ยก็จะละลายด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ลูกเกดนะคะลงไป ถั่วลันเตาค่ะ หอมใหญ่นะคะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดทุกอย่างนะคะให้เข้ากันแล้วก็ให้หอมใหญ่เริ่มที่จะใสขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปใส่มะเขือเทศค่ะ ข้าวสวยนะคะ ผัดข้าวนะคะกับเครื่องปรุงอื่นๆนะคะให้เข้ากัน จนข้าวเริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะ กระจายข้าวให้ทั่วกระทะนะคะ เพื่อที่ข้าวเนี่ยจะได้แห้งได้เร็วขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จัดใส่จานร่วมกับ ของที่เราทอดไว้ก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการจัดจานนะคะ ตักข้าวนะคะใส่ถ้วย นี่ก็ต้องใช้ ตะหลิวนะคะ กดข้าวให้แน่นนะคะ จากนั้นนะคะนำจานนะคะคว่ำ ทีนี้เราก็จะต้องจัดของทุกอย่างนะคะลงไปในจาน เริ่มจากไส้กรอกนะคะ นี่ก็เป็นผักสลัดนะคะ วางคู่กัน แตงกวาค่ะ มะเขือเทศค่ะ นี่ก็ตามด้วยไก่ทอดค่ะ และเบคอนนะคะ สำหรับไข่นะคะเราจะ วางไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้ แค่นี้ค่ะง่ายๆสำหรับเมนูข้าวผัดอเมริกันของเรานะคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะ มีข้อสงสัยในการทำอาหารอื่นๆนะคะ ก็แวะไปพูดคุยกันได้ที่เว็บบอร์ดของ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ